มีเรื่องที่ควรทำมากมายแต่คงไม่ใช่ว่าจะทำได้ทุกเรื่องจำไม่ได้ก็คือจำไม่ได้ต่อให้จำได้ก็ไม่มีความหมายอะไรมากนักหลี่ว่านเหนียนก็ไม่คิดจะสืบสาวราวเรื่องอีกบางทีบ่าวผู้นี้อาจจะแก่แล้วจริงๆคงมีชีวิตอยู่ได้อีกไม่กี่ปีแม้หลี่ตาจะรู้สึกว่าร่างกายดีขึ้นกว่าเมื่อก่อนบ้างแต่อายุที่มากถึง70กว่าปีก็คือเรื่องจริงพลังยุทธในวัยหนุ่มของเขาเสียหายไปมากเพราะแคว้นล่มสลายช่วงนี้เพราะ การผงาดขึ้นของหลี่ว่านเหนียนจึงฟื้นฟูขึ้นมาได้บ้างแต่โดยรวมแล้วชีวิตของเขากำลังค่อยๆเข้าใกล้จุดสิ้นสุดตาเจ้าต้องมีชีวิตอยู่ต่อไปอีกหลายปีจินโจวคือทางถอยของข้าจะเกิดเรื่องไม่ได้เด็ดขาดองค์ชายโปรดวางใจเมืองจินโจวและท่าเรือจินโจวจะไม่มีเรื่องอะไรเกิดขึ้นแน่นอนหลี่ตารับปากอย่างหนักแน่นดึกมากแล้วเจ้าก็พักผ่อนเสียเถิดพรุ่งนี้กองทัพจะมุ่งหน้าไปยังท่าเรือจินโจวแต่การเดินทางมาไหลโจวครั้งนี้ขององค์ชายจำเป็นต้องเผชิญหน้ากับเจียตู้สื่อจือชิงและหลี่ซื่อหยวนกระทั่งต้องเผชิญกับการลอบทำร้ายของจักรพรรดิจอมปลอมหากสถานการณ์ไม่สู้ดีให้รีบถอยทัพทันทีขอรับเช้าวันรุ่งขึ้นหลี่ว่านเหนียนนำทัพออกเดินทางระยะทาง 70-80 ลี้ออกเดินทางตอนเช้าคาดว่าคงถึงตอนบ่ายตลอดทางมีแต่ผู้อพยพที่กำลังยุ่งอยู่กับการหาเลี้ยงชีพตอนนี้พวกเขาปรับตัวเข้ากับชีวิตที่นี่ได้แล้วและเปี่ยมไปด้วยความหวังต่ออนาคตเกาหลิงเห็นภาพนี้แล้วก็อดรู้สึกทอดถอนใจไม่ได้หลี่ว่านเหนียนนอกจากอายุจะมากแล้วในด้านความสามารถในการปกครองดูเหมือนจะเหนือกว่าเจ้าเมืองต่างๆทั่วทุกสารทิศกระทั่งฝ่าบาทในด้านนี้ก็ยังสู้หลี่ว่านเหนียนไม่ได้พอถึงช่วงบ่ายในที่สุดก็มาถึงท่าเรือจินโจวท่าเรือจินโจวในปัจจุบันผู้คนเนืองแน่นทุกวันมีสินค้าจำนวนมากเข้าออกผู้อพยพบางส่วนหลังจากตั้งรกรากแล้วผู้ที่มีร่างกายแข็งแรงก็สามารถมาเป็นกรรมกรแบกหามที่นี่ได้โดยตรงเพื่อเลี้ยงดูครอบครัวเนื่องจากฟ้ามืดแล้วคืนนี้จึงไม่เตรียมจะลงเรือแต่จะพักผ่อนใกล้ๆท่าเรือหนึ่งคืนบริเวณใกล้เคียงท่าเรือจินโจวได้มีการก่อสร้างอาคารบางส่วนแล้วแม้จะยังไม่นับว่าเป็นเมืองแต่ก็มีแนวโน้มที่จะพัฒนาเป็นเมืองแล้วบริเวณใกล้เคียงมีผู้คนอาศัยอยู่กว่าพันคนไม่นับเป็นเมืองหลวงแต่ก็นับเป็นเมืองระดับอำเภอได้แล้วกองทัพตั้งค่ายพักแรมอยู่ที่นี่พวกชาวนาและคนงานต่างก็ไม่กล้าหายใจแรงทำได้เพียงช่วยขนย้ายยุทธปัจจัยต่างๆขึ้นเรือเพื่อให้กองทัพสามารถออกเดินทางได้ทันทีในเช้าวันรุ่งขึ้นตอนกลางคืนหลี่ว่านเหนียนและกู้ฉวนจวินชุมกัน 2-3 คนเสบียงของราชสำนักมาถึงใกล้ไหลโจวแล้วหรือยังเขาสนใจเรื่องนี้มากแม้ว่าเขาจะเตรียมเสบียงมาแล้วแต่ทันทีที่เขายึดครองไหลโจวได้นั่นคือการตั้งหลักระยะยาวต้องใช้เสบียงจำนวนมหาศาลตามข่าวกรองของขบวนการค้าตระกูลกู้เสบียงมาถึงใกล้ไหลโจวแล้วจริงๆตอนนี้เรื่องที่ยากที่สุดคือจะยึดครองไหลโจวได้อย่างไรกู้ฉวนจวินก็กังวลเรื่องนี้เช่นกันใช่แล้วตอนนี้เจียตู้สื่อจือชิงยังไม่รู้ว่าข้าได้รับพระราชโองการจากฮ่องเต้ทันทีที่ประกาศราชโองการเจียตู้สื่อจือชิงคงจะไม่ยอมรับดังนั้นพวกเราต้องหาวิธีเข้ายึดเมืองไหลโจวโดยตรงหลังจากมัดมือชกแล้วค่อยประกาศเนื้อหาในราชโองการหากอีกฝ่ายยังไม่ยอมรับนั่นก็เท่ากับเป็นการแตกหักกับฮ่องเต้โดยสิ้นเชิงแต่ถึงตอนนั้นฮ่องเต้อาจจะบอกว่าข้าปลอมแปลงราชโองการในใจของหลี่ว่านเหนียนมีวิธีที่จะยึดรังนกสาริกาแล้วการดำเนินการก็ไม่ยากที่สำคัญที่สุดคือการรับมือกับการโต้แย้งของเจียตู้สื่อจือชิงหลังจากยึดครองได้แล้วตามสถานการณ์ปกติฮ่องเต้ควรจะชดเชยให้เจียตู้สื่อจือชิงมิฉะนั้นทหาร 5,000 นายของพวกเขาถูกขังอยู่ที่ไหลโจ ก็ไม่ใช่สิ่งที่ฮ่องเต้อยากเห็นแต่ถ้าเขาไม่มีความสามารถยึดไหลโจวได้ฮ่องเต้คงจะไม่ยอมรับเนื้อหาในราชโองการดังนั้นเรื่องนี้จะสำเร็จหรือไม่ขึ้นอยู่กับตัวเขาเองใต้เท้าผู้บัญชาการพูดถูก ดังนั้นกุญแจสำคัญยังคงอยู่ที่พวกเราแต่ขอใต้เท้าโปรดวางใจการยึดไหลโจวไม่ใช่ปัญหาหลี่เฉิงหัวยังคงมีความมั่นใจในเรื่องนี้มากนัก ครั้งนี้เรามีคนเพียง 5,000 คนแต่เราต้องควบคุมเมืองไหลโจวและท่าเรือไหลโจวให้ได้อย่างมั่นคงกำลังคนยังค่อนข้างน้อยหากจำเป็นก็ให้เกณฑ์ทหารในพื้นที่ใกล้เคียงไหลโจวรับผู้อพยพที่แข็งแรงเข้าเป็นทหารหลี่ว่านเหนียนไม่สนใจคนท้องถิ่นของไหลโจวโดยตรงเพราะคนท้องถิ่นย่อมเอ็นเอียงไปทางจือชิงเจียตู้สื่อมากกว่าเว้นแต่ว่าเจียตู้สื่อจือชิงจะถูกเขาทำลายจนสิ้นซากใต้เท้าพูดถูกหากเรามีทหารสัก 7-8 พันในการรับมือก็จะง่ายขึ้นหวังเถิงก็พยักหน้าเรื่องที่ควรพูดก็พูดกันหมดแล้วหลี่ว่านเหนียนก็ไปพักผ่อนเช้าตรู่วันรุ่งขึ้นค่ายชั่วคราวก็เริ่มหุงหาอาหารส่วนที่ท่าเรือก็เริ่มวุ่นวายขึ้นแล้วเต็นท์ของกองทัพและยุทธปัจจัยอื่นๆถูกขนย้ายขึ้นเรือต่อไปเกาหลิงและคนของราชสำนักถูกหลี่ว่านเหนียนจัดให้ขึ้นเรือไปก่อนแล้วและเขาไม่ได้อยู่เรือลำเดียวกับเกาหลิงเช่นนี้ความลับบางอย่างของตนเองก็จะไม่ถูกค้นพบในขณะเดียวกันเรือกว่า100ลำก็ไม่สามารถเทียบท่าได้พร้อมกันทำได้เพียงทยอยกันขึ้นฝั่งทยอยกันออกจากฝั่งใต้เท้าขึ้นเรือได้แล้วหลี่เฉิงหัวเตือนได้ต่อไปเรื่องทางนี้เจ้าต้องใส่ใจให้มากใต้เท้าผู้บัญชาการโปรดวางใจเรื่องทางเหลียวตรงจะต้องเป็นระเบียบเรียบร้อยแน่นอนพวกเราก็จะรอใต้เท้าผู้บัญชาการกลับมาอย่างผู้ชนะกู้ฉวนจวินพูดจบหลี่ว่าเหนียนก็ขึ้นเรือทันทียืนอยู่บนดาดฟ้าเรือมองดูชายฝั่งและทะเลที่อยู่ห่างไกลครั้งนี้เรือของตระกูลกู้และเรืออื่นๆของราชสำนักรวมกันแล้วมีกว่า100ลำอีกทั้งหลังจากคนและม้าขึ้นไปแล้วยังรู้สึกแออัดแต่ก็พิสูจน์ได้ว่าตระกูลกู้มีความสามารถในการส่งทหารหลายพันนายไปยังที่ใดที่หนึ่งได้ความสามารถนี้น่ากลัวมากในยุคสมัยนี้ประเทศหนึ่งมีความสามารถในการขนส่งทหารม้าหุ้มเกราะ 5,000 นายไปยังที่ที่ไกลออกไปนับพันลี้นี่เป็นความสามารถที่ไม่ธรรมดาสามารถทำลายประเทศหนึ่งได้เลยทีเดียวนี่จัดเป็นการส่งกำลังทางยุทธศาสตร์แล้วถอนสมอเถอะเมื่อหลี่ว่านเหนียนออกคำสั่งเรือที่อยู่ตรงหน้าเขาก็สั่นสะเทือนและเริ่มเคลื่อนที่ออกไปหลังจากผ่านไปครึ่งชั่วยามก็ไม่เห็นแนวชายฝั่งใดๆแล้วเรือลำนี้ของเขาก็เป็นเรือที่ใหญ่ที่สุดลำหนึ่งของตระกูลกู้ดูเหมือนจะเป็นลำเดียวกับที่เคยนั่งในแม่น้ำลั่วเหอเมื่อก่อนแบ่งออกเป็น3ชั้นบนล่างเขาขึ้นมาที่ชั้น3สาวใช้ที่อยู่ด้านบนได้เตรียมน้ำชาไว้เรียบร้อยแล้วเมื่อเห็นสาวใช้หลี่ว่านเหนียนก็ประหลาดใจมากเพราะมีบางคนเป็นใบหน้าที่คุ้นเคยความจำของเขาดีมากเขามั่นใจว่าสาวใช้คนนี้คือสาวใช้ในงานเลี้ยงบทกวีครั้งก่อนและเป็นสาวใช้ที่รับใช้กู้ถงเป็นหลักคุณหนูกู้อยู่บนเรือทำไมไม่บอกข้าสาวใช้กำลังรินชาเมื่อหลี่ว่าเหนียนถามเช่นนี้สาวใช้ก็ค่อนข้างตื่นตระหนกรีบตอบกลับว่าใต้เท้าคุณหนูอยู่บนเรือจริงๆแต่พวกเราไม่ได้ตั้งใจจะปิดบังเพียงแต่สาวใช้แทบจะร้องไห้ใครๆก็รู้ว่าหลี่ว่าเหนียนคือปีศาจฆ่าคนเดียวๆก็ตัดหัวคนไปหลอมเป็นประตูทองคำข้างกือกันเสียจนน่ากลัวมากท่านหลี่อย่าได้โกรธเลยเรื่องนี้ข้าเป็นคนตัดสินใจเองให้น้องชายข้าไม่ต้องบอกท่านในขณะนั้นภายในห้องกั้นก็มีหญิงสาวสูงศักดิ์คนหนึ่งเดินออกมา มีส่วนคล้ายกับกู้ฉวนจวินอยู่หลายส่วนแต่รูปร่างหน้าตาแน่นอนว่าดูดีกว่ากู้ฉวนจวินหลายขุมคุณหนูกู้ติดตามกองทัพมาด้วยไม่กลัวว่าจะเจออันตรายหรือหลี่ว่านเหนียนสงสัยมากว่าเหตุใดนางจึงมาอยู่ที่นี่สำหรับตระกูลกู้ของพวกเราแล้วที่ที่อันตรายที่สุดไม่ใช่ที่นี่แต่เป็นลั่วหยางต่างหากช่วงนี้ตระกูลกู้ของพวกเราได้ย้ายทรัพย์สินไปยังสองแห่งที่หนึ่งคือทางใต้อีกที่หนึ่งคือทางเหนือและช่วงนี้ข้าก็อยู่ที่จินโจวมาตลอดรับผิดชอบการติดต่อธุรกิจของตระกูลกู้เพราะฉวนจวินยังคงทุ่มเทให้กับงานราชการมากกว่าธุรกิจกู้ทงพูดจบหลี่ว่านเหนียนก็พยักหน้าแต่จากประโยคนี้สามารถสรุปได้ว่าตระกูลกู้ยังคงเชื่อใจเขามากอย่างน้อยทรัพย์สินบางส่วนก็มาถึงเขตเหลียวตงแล้วคนของตระกูลกู้ก็เริ่มถอนตัวแล้วสินะหลี่ว่าเหนียนถามเริ่มแล้วแต่จะไม่ถอนตัวออกไปทั้งหมดในคราวเดียวท่านพ่อและท่านอาทั้งหลายจะต้องถอนตัวเป็นคนสุดท้ายอย่างแน่นอนมิฉะนั้นหากพวกเขาหนีไปหมดก็ยากที่จะปิดบังราชสำนักได้ตอนนี้ธุรกิจของเราในลั่วหยางส่วนใหญ่ยังคงเป็นการขนส่งเป็นหลักเพื่อให้แน่ใจว่าสามารถถอนตัวได้ตลอดเวลาอื่นเช่นนี้ก็ดีต่อไปทหารของหลี่ชุนซวี่และทหารของหวังโสอี้ตลอดจนทหารของเจียตู้สื่อจือชิงหรือแม้แต่ทหารของชี่ตันก็จะทยอยเข้าสู่จงหยวนถึงตอนนั้นบ้านเมืองวุ่นวายอยากจะถอนตัวก็คงไม่ทันแล้วว่าเหนียนพูดจบกู้ถงก็ถามขึ้นอีกครั้งใต้เท้าแน่ใจจริงๆหรือว่าปีนี้ใต้ล่าจะเกิดความวุ่นวายครั้งใหญ่เพราะการย้ายทรัพย์สินครั้งนี้ของตระกูลเธอก็สูญเสียไปไม่น้อยเพราะการขายอย่างเร่งด่วนจำเป็นต้องลดราคาแน่นอนหลี่ชุนซวี่อีกไม่กี่วันก็จะตั้งตนเป็นฮ่องเต้แล้วหากไม่มีอะไรผิดพลาดพอเราเทียบท่าก็คงจะรู้ข่าวแล้วหลี่ว่าเหนียนรู้ว่าหลี่ชุนซวี่จะตั้งตนเป็นฮ่องเต้ที่เว่ยโจวในเดือน4และสถาปนาตนเองเป็นจักรพรรดิแห่งต้าถังคนรุ่นหลังเรียกพระองค์ว่าโฮ่ถังจวงจงในเมื่อใต้เท้าแน่ใจเช่นนี้ก็คงจะได้รับข่าวที่แม่นยำมาแล้วใช่แม้หลี่ชุนซวี่จะแซ่หลี่และได้รับพระราชทานฐานะเป็นเชื้อพระวงศ์หลี่ถังแต่โดลซิกฮ่องเต้ปลายราชวงศ์ถังเพื่อเอาใจเผ่าซาทัวจึงจำใจต้องทำเกรงว่าจะไม่ได้รับการยอมรับจากทุกคนแต่คาดว่าจะได้รับการยอมรับมากกว่าจักรพรรดิแห่งต้าเหลียงใช่แล้วหากในโลกนี้ไม่มีเชื้อพระวงศ์หลี่ถังเหลืออยู่แล้วการกระทำของหลี่ชุนซวี่เช่นนี้ก็ย่อมจะได้รับการสนับสนุนเพราะเขาเป็นหนึ่งในไม่กี่ทางเลือกของผู้สนับสนุนหลี่ถังหลี่ว่านเหนียนรู้ดีอยู่ในใจตอนนี้ความคิดของเขาอาจจะยินดีกับเรื่องนี้เพราะหลี่ชุนซวี่ใช้ชื่อของการฟื้นฟูต้าถังเพื่อก่อตั้งประเทศขึ้นใหม่เท่ากับเป็นการปลุกความทรงจำของราษฎรราชวงศ์ถังเพราะราชวงศ์หลี่ถังล่มสลายไปเพียง10 กว่าปีราษฎรหลี่ถังในตอนนั้นยังคงมีชีวิตอยู่พวกเขามีความผูกพันกับหลี่ถังใต้เท้าผู้บัญชาการกล่าวได้ถูกต้องทันทีที่หลี่ชุนซวี่ประกาศตนเป็นฮ่องเต้โดยใช้คำขวัญฟื้นฟูต้าถังแม้จะถูกผู้สนับสนุนหลี่ถังบางคนมองว่าเป็นเพียงการเฝ้ารอโอกาสแต่พวกเขาก็จำต้องสนับสนุนหลี่ชุนซวี่แต่ถ้าเป็นเช่นนี้หากหลี่ชุนซวี่ฟื้นฟูต้าถังขึ้นมาใหม่ได้จริงๆหวังโซอี้และพวกเขายังจะมีโอกาสอีกหรือคำถามของกู้ถงเกี่ยวข้องกับสถานการณ์ของใต้ล่าหลี่ว่าเหนียนรู้สึกว่าถ้ากู้ถงเป็นผู้ชายก็คงจะดีน่าเสียดายที่เหมือนกับต้าฟางเยียนล้วนเป็นสตรี คุณหนูกู้คิดมาถึงขั้นนี้ได้ก็นับว่าไม่ง่ายแล้วในนี้ยังเกี่ยวข้องกับเรื่องของชะตาลิขิตซึ่งซับซ้อนมากหากไม่นับเรื่องชะตาลิขิตหวังโซอี้ก็มีความชอบธรรมของตนเองที่สามารถยึดมั่นได้เพราะเขาเป็นขุนนางของต้าเหลียงเขาใช้ชื่อของการฟื้นฟูต้าเหลียงสังหารเหล่ากบฏก็สามารถต่อกรกับหลี่ชุนซวี่ได้อย่างเปิดเผยแน่นอนว่าต้องรอให้หลี่ชุนซวี่ยึดสองเมืองหลวงได้ก่อนหลี่ว่าเหนียนพูดจบกู้ถงก็พยักหน้าขอบคุณท่านหลี่ที่ช่วยไขข้อข้องใจตระกูลกู้ของเราก็มีการวางแผนไว้ที่ไหลโจวเช่นกันหากใต้เท้าต้องการความช่วยเหลือโปรดบอกหม่อมฉันได้ทันทีตระกูลกู้ของเราจะให้ความช่วยเหลืออย่างเต็มที่กู้ถงไม่ได้ขยายความต่อเพราะหากเป็นเช่นนั้นจะเกี่ยวข้องกับความคิดของหลี่ว่าเหนียนว่าเหนียนแซ่หลี่เกิดในยุคหลี่ถังแต่ก็เป็นขุนนางของต้าเหลียงดังนั้นหากถามถึงแผนการของหลี่ว่าเหนียนก็จะค่อนข้างลำบากใจตระกูลกู้ช่วยข้าไว้มากแล้วแต่พวกท่านจงเชื่อเถิดว่าผลลัพธ์จะไม่เลวร้ายหลี่ว่าเหนียนรู้ว่าตอนนี้เขากับตระกูลกู้มีความสัมพันธ์แบบช่วยเหลือซึ่งกันและกันแม้ว่าตระกูลกู้จะสูญเสียไปบ้างจากการถอนตัวออกจากสองเมืองหลวงแต่ก็ได้กำไรมหาศาลจากการค้ากับเขาทั้งสองอย่างรวมกันอย่างน้อยก็ไม่ขาดทุนมิฉะนั้นเมื่อใต้ล่าวุ่นวาย ผลประโยชน์ของพ่อค้าเหล่านี้ก็จะได้รับความเสียหายโดยเฉพาะพ่อค้าของต้าเหลียงจะเสียหายหนักกว่าตระกูลกู้ของเราก็เชื่อมั่นว่าท่านหลี่ทำถูกแล้วฮ่าฮ่าดีมากคุณหนูกู้เดินทางไปกลับระหว่างไหลโจวกับจินโจวไม่ทราบว่าท่านคาดว่าเราจะถึงไหลโจวในกี่วันถ้าเรือการเดินทางลงใต้ไปไหลโจวไม่ค่อยตามลมคงต้องใช้เวลาประมาณ7วันก็ยังถือว่าเร็วมากถ้าเดินเท้าอาจจะใช้เวลาเป็นเดือนก็ยังไม่ถึงหลี่ว่าเอ็นเหนียนพอใจกับความเร็วนี้มากใต้เท้ากล่าวถูกต้องไม่กี่วันนี้ใต้เท้าก็พักผ่อนให้สบายหากมีปัญหาอะไรสามารถหาหม่อมฉันได้ทุกที่ทุกเวลาพักอยู่ที่ชั้น2เดิมทีกู้ถงพักอยู่ที่ชั้น3แต่ฐานะของนางไม่สามารถพักอยู่สูงกว่าหลี่ว่าเหนียนได้ดังนั้นชั้น3จึงต้องให้หลี่ว่าเหนียนหลี่ว่าเหนียนได้ยินดังนั้นถ้าเป็นทุกที่ทุกเวลาก็คงมีเรื่องให้พูดคุยกันได้ดีถ้ามีความต้องการจะหาเจ้าทันทีแน่นอนหลี่ว่าเหนียนพูดเช่นนี้ใบหน้าของกู้ถงแทบจะแดงขึ้นมาแต่ก็หายไปอย่างรวดเร็วดีงั้นไม่รบกวนใต้เท้าพักผ่อนแล้วหม่อมฉันขอตัวกู้ถงจึงจากไปไม่นานหลี่หลีฮาและเยวี่ตาจือเซียงก็มาถึงชั้น3พวกนางคือคนที่คอยรับใช้ใกล้ชิดหลี่ว่านเหนียนองค์หญิงคิดว่าเรือของชาวฮั่นพวกเราเป็นอย่างไรบ้างหลี่ว่านเหนียนรู้ว่านี่คงเป็นครั้งแรกที่เยวี่ตาจือเซียงนั่งเรือจะมีอาการเมาเรืออยู่บ้างเยวี่ตาจือเซียงกล่าวเช่นนั้นเป็นเรื่องปกตินี่คืออาการเมาเรือพวกเจ้าเติบโตในทุ่งหญ้าและบนหลังม้ามาตั้งแต่เล็กการนั่งเรือย่อมไม่คุ้นเคยพวกเจ้าลองดมเครื่องหอมดูสามารถบรรเทาอาการเมาเรือได้หลี่ว่านเหนียนเพิ่งพูดจบเยวี่ตาจือเซียงก็หน้าเปลี่ยนสีหลี่ว่านเหนียนชี้ไปที่กระโถนข้างๆจากนั้นเยวี่ตาจือเซียงก็อาเจียนออกมาหลี่ว่านเหนียนเห็นสภาพนี้แล้วเกรงว่าจะนอนด้วยกันไม่ได้แต่ว่าหลี่หลีฮวัสภาพยังดีอยู่ก็นับว่ายังพอใจชื้นได้บ้างตลอดทั้งวันเยวี่ตาจือเซียงก็ดูไม่มีเรี่ยวแรงแต่ในฐานะนักรบระดับเฟยเจียงปรับตัวสักวันสองวันก็คงดีขึ้นร่างกายก็จะไม่เป็นอะไรแต่คืนนี้คงมีเพียงหลี่หลีฮวาประนิบัติและตั้งแต่ฟ้ามืดเสียงจากชั้น3ก็ดังไม่น้อยและชั้นล่างก็เป็นห้องของกู้ถงพอดีนางแทบจะนอนไม่หลับรู้สึกเหมือนพื้นกระดานสั่นอยู่ตลอดเวลาในตอนนี้ใบหน้าของนางแดงก่ำไปหมดจนกระทั่งกลางดึกเสียงเหล่านั้นจึงหยุดลงตอนนี้กู้ถงรู้สึกว่าถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไปตนเองอาจจะทนไม่ไหวจริงๆหลี่ว่านเหนียนและหลี่หลีฮาก็หลับไปในความเหนื่อยล้า เช้าตรู่ในสมองของหลี่ว่านเหนียนก็มีเสียงดังขึ้นมาเป็นการเปลี่ยนแปลงของพงศาวลีผู้นำตระกูลหลี่ว่านเหนียนค่าความพยายาม110เทียบเท่ากับพลังรบของผู้ใหญ่110คนคู่ครองหลินหวานเซียนหลินหวานเหยียนหลินหวานชิงจางเสี่ยวเยี่ยนหวังเสี่ยวเอ๋ยเยวี่หมิงเกออูซวงจู้อิงไถต้าฟังเยี่ยนหยุนเหมี่ยวเซียวเซียนลีลีไฮเยวี่ตาจือเซียงพรสวรรค์180จ้างค้นหาสมบัติอายุไขที่คาดการ96ปีบุตรธิดาหลี่ซื่อรุ่ยหลี่เชเยเว่หลี่ชินเย่หลี่จ้งฮวนบุตรชาย4คนหลี่ชูเหลียนเขามีลูกเพิ่มอีกคนคือหลี่ชูเหลียนนี่เป็นชื่อที่เขาตั้งไว้ล่วงหน้าและเป็นชื่อสำหรับลูกสาวด้วยกล่าวคือเยวี่หมิงเกอหรือเสี่ยวเอ๋อคลอดลูกสาวแต่มีความเป็นไปได้มากกว่าที่จะเป็นเยวี่หมิงเกอเพราะเยวี่หมิงเกอตั้งครรภ์ก่อนแต่ดูเหมือนจะห่างกับเสี่ยวเอ๋อไม่นานนักไม่ว่าใครจะคลอดสรุปก็คือเป็นลูกของเขาและไม่ต้องทำการตรวจพิสูจน์ความเป็นพ่อลูกนี่เป็นเรื่องดี คาดว่าอีกไม่กี่วันก็จะมีลูกเกิดอีกพลังของเขาก็จะเพิ่มขึ้นไปอีกขั้นไม่รู้ว่าอายุไขที่คาดการของตนเองจะถึง100ปีหรือไม่ถ้ามีอายุถึง100ปีเขาก็จะถือว่าเป็นคนอายุยืนมากแต่การมีลูกครั้งนี้ให้รางวัลแค่อายุ1ปีอาจเป็นเพราะคลอดลูกสาวรางวัลจึงน้อย และคาดว่าเป็นเพราะขีดจำกัดทางร่างกายของเขากำลังจะถึงแล้วจึงให้รางวัลอายุไขแค่1ปีหากไม่มีอะไรผิดพลาดเขายังมีลูกอีกคนที่จะเกิดคาดว่าก็คงจะเป็นช่วงไม่กี่วันนี้ถึงตอนนั้นค่อยดูสถานการณ์ของรางวัลโดยรวมแล้วอารมณ์ของหลี่ว่าเหนียนค่อนข้างดีแค่ลูกก็มีถึง6คนภรรยายิ่งมีมากกว่าตอนนี้ตระกูลหลี่ก็ถือว่ามีกิ่งก้านสาขาแล้วอีกไม่กี่ปีก็จะเป็นตระกูลใหญ่แล้วอย่างน้อยสายเลือดของหลี่ทั้งก็ได้สืบต่อที่เขาอารมณ์ดีแต่เช้าหลี่หลี่ฮาก็ถูกเขากวนจนตื่นส่วนกู้ถงที่อยู่ชั้นล่างเพิ่งหลับไปได้ไม่ถึง2ชั่วยามก็ถูกปลุกให้ตื่นอีกครั้ง นางทำอะไรไม่ได้แต่เอาผ้าห่มคลุมหัวไว้จนกระทั่งผ่านไปครึ่งชั่วยามหลี่ว่านเหนียนจึงหยุดหลี่ว่านเหนียนอารมณ์ดีภายใต้การปรนนิบัติของหลี่หลีฮาก็สวมเสื้อผ้าเรียบร้อยมาที่ริมหน้าต่างพลางจิบชาพลางเพลิดเพลินกับลมทะเลอันแสนสบายก้มลงมองก็พบว่ากู้ถงที่อยู่ชั้นล่างก็กำลังรับลมทะเลอยู่ริมหน้าต่างเช่นกันทั้งสองสบตากันหลี่ว่านเหนียนจึงพูดว่าคุณหนูกู้เมื่อคืนพักผ่อนไม่ดีหรือเพราะหลี่ว่านเหนียนเห็นขอบตาดำของกู้ถงขอบคุณใต้เท้าที่เป็นห่วงคืนนี้คงจะพักผ่อนได้ดีแล้วกระมังเช่นนั้นก็ดีหลี่ว่านเหนียนอารมณ์ดีเขาไม่ได้นั่งเรือออกทะเลมานานแล้วตอนนี้ตนเองรู้สึกสดชื่นกระปรี้กระเปร่ารู้สึกว่าคืนนี้ยังสามารถสู้ได้อีก300รอบในขณะนี้เยวี่ตาจือเซียงก็ตื่นแล้ววันนี้สีหน้าของนางดีขึ้นเล็กน้อยแต่ยังคงรู้สึกไม่ค่อยสบายอยู่บ้างองค์หญิงดื่มชาอุ่นท้องก่อนเดี๋ยวค่อยทานอาหารเช้าหลี่ว่านเหนียนพูดจบหลี่หลีฮาก็แปลอยู่ข้างๆแต่เยวี่ตาจือเซียงพูดกับหลี่หลีฮาเป็นภาษาชีตันว่าเมื่อคืนพวกเจ้าเสียงดังเกินไปข้าก็ไม่สบายอยู่แล้วคืนนี้ช่วยเงียบหน่อยได้ไหมหลี่หลีฮาตอบเป็นภาษาชีตันว่าวันนี้ท่านหลี่อารมณ์ดีคืนนี้คงเงียบไม่ได้ถ้าเจ้าอิจฉาก็เข้ามาร่วมด้วยกันสิเมื่อได้ยินประโยคนี้เยวี่ตาจือเซียงก็จนปัญญาพวกเจ้าพูดอะไรกันหลี่ว่าเหนียนรู้สึกว่าทั้งสองพูดเรื่องอื่นแต่ไม่มีหลักฐานไม่มีอะไรเพคะองค์หญิงบอกว่าถ้าคืนนี้ใต้เท้าไม่รังเกียจนางก็อยากจะร่วมด้วยหลี่ว่าเหนียนได้ยินดังนั้นก็รู้สึกกระปรี้กระเปร่าขึ้นมาทันที รับรองว่าจะทำให้ความปรารถนาของนางเป็นจริงลีลีฮาจึงพูดกับองค์หญิงว่าใต้เท้าบอกว่าในเมื่อเจ้ารู้สึกว่าเสียงดังก็เข้ามาร่วมด้วยเสียเลยเยวี่ตาจือเสียงหน้าแดงกลับไปที่ห้องของตนเองที่อยู่ข้างๆหลี่ว่านเหนียนมองชายฝั่งพลางจิบชาไปทั้งวันจนกระทั่งตะวันลับขอบฟ้าแสงอาทิตย์สาดส่องลงบนผืนทะเลทิวทัศน์งดงามไร้ขีดจำกัดมองไปข้างหน้าเรือสินค้ามากมายลอยอยู่บนผิวน้ำงดงามตระการตาท่านหลี่ก็ชอบทะเลสีเพลิงนี้หรือเสียงของกู้ถงดังมาจากชั้นล่างใช่แล้วคุณหนูกู้ขึ้นมาคุยกันเถอะได้รับอนุญาตจากหลี่ว่านเหนียนแล้วกู้ถงจึงขึ้นมาบนชั้น3ทะเลสีเพลิงหมายความว่าคืนนี้อาจจะมีพายุฝนซึ่งไม่ใช่เรื่องดีกู้ถงพูดเช่นนี้หลี่ว่านเหนียนก็พยักหน้าจริงอย่างที่ว่าแสงสุดท้ายของอาทิตย์หลังจากนั้นวันรุ่งขึ้นฝนจะตกมีความเป็นไปได้สูงบางที่อาจจะตกตอนกลางดึกเมื่อฝนตกก็ไม่ใช่เรื่องดีต่อการเดินเรือกัปตันเรือของตระกูลกู้คงมีประสบการณ์เพียงพอในการรับมือกับลมฝนสินะหลี่ว่าเหนียนถามใช่แล้วกัปตันเรือของเราทุกคนมีประสบการณ์ขับเรืออย่างน้อย5 ปีขึ้นไปพวกเขาเติบโตมาตามชายฝั่งทะเลถูกตระกูลกู้ของเรารับเข้ามาทำงานขนส่งทางเรือกู้ถงมีความมั่นใจในกัปตันเรือของตระกูลตนเองมากธุรกิจของตระกูลกู้มีคุณหนูกู้ช่วยดูแลคงจะก้าวหน้าไปอีกขั้นนะหลี่ว่านเหนียนมองกู้ถงที่เติบโตเป็นสาวแล้วเขารู้ว่าผู้หญิงคนนี้ยังบริสุทธิ์ชอบทำธุรกิจมาตั้งแต่เด็กมีพรสวรรค์ด้านธุรกิจดีกว่ากู้ฉวนจวินหากนางเป็นชาย คาดว่ากู้ฉวนจวินคงไม่ได้ส่วนแบ่งทรัพย์สินของตระกูลกู้มากนักทรัพย์สินของตระกูลขุนนางพ่อค้าเหล่านี้มักจะตกทอดให้แก่บุตรชายคนโตเพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้ทรัพย์สินถูกแบ่งแยกหากในอนาคตกู้ถงแต่งงานออกไปตระกูลกู้ย่อมไม่ตระหนี่แต่ก็จะไม่แบ่งทรัพย์สินของตระกูลกู้ออกไปมากนักอันที่จริงท่านหลี่ก็รู้ดีทรัพย์สินของตระกูลกู้จะมากแค่ไหนสำหรับข้าแล้วก็คงเป็นแค่สินสอดที่สมบูรณ์ขึ้นเล็กน้อยกระมัง55ถึงจะสมบูรณ์ขึ้นเล็กน้อยนั่นก็เป็นทรัพย์สินที่มหาศาลแล้วลูกหลานของเจ้ารุ่นต่อต่อไปก็ใช้ไม่หมดในหลายชั่วอายุคนหลี่ว่าเหนียนรู้ว่าทรัพย์สินของตระกูลกู้น่าจะเป็นระดับแนวหน้าเรือเหล่านี้ก็มีมูลค่าหลายล้านตำลึงแล้วและเรือเป็นเพียงส่วนหนึ่งของทรัพย์สินของตระกูลกู้แต่ในยุคโล NLC นี้อาจจะใช้เวลาเพียง1 ปีทรัพย์สมบัติก็หายวับไปกับตาผู้ใหญ่ในตระกูลกู้ของข้าเคยเล่าว่าในช่วงปีที่เกิดความวุ่นวายในราชวงศ์ท่านอาของเราหลายคนและผู้ใหญ่รุ่นปู่เสียชีวิตจากภัยพิบัติทรัพย์สินของตระกูลลดลงกว่าครึ่งหลายปีมานี้ด้วยความพยายามของท่านพ่อและท่านอาทั้งหลายในที่สุดก็กลับมาสู่ระดับก่อนเกิดความวุ่นวายตอนนี้ใต้หล้ากำลังจะเกิดความวุ่นวายครั้งใหญ่อีกครั้งตระกูลกู้ของเราตอนนี้ก็เหมือนเดินอยู่บนน้ำแข็งบางๆในแววตาของกู้ถงมีความกังวลปรากฏให้เห็นอย่างชัดเจนไม่เพียงแต่กังวลเรื่องการสูญเสียทรัพย์สินยังกังวลเรื่องการสูญเสียชีวิตคนในตระกูลด้วยในยามสงครามพ่อค้ามหาเศรษฐีอย่างพวกเขาคือของหวานในสายตาของเหล่าเจ้าเมืองใครๆก็สามารถมาเชื่อเฉือนได้เรื่องนี้ขอให้ตระกูลกู้โปรดวางใจข้าหลี่ว่าเหนียนยังมีความสามารถที่จะคุ้มครองพวกท่านได้แต่ต้องอยู่ภายใต้อาณาเขตของข้าหลี่ว่าเหนียนให้คำมั่นสัญญากับตระกูลกู้อีกครั้งเพื่อที่จะได้รับการสนับสนุนจากตระกูลกู้มากขึ้นพวกเราก็มองท่านในแง่ดีอย่างยิ่งตั้งแต่เข้าร่วมกองทัพจนถึงตอนนี้เพียงแค่2 ปีท่านก็ได้ตำแหน่งถึงผู้บัญชาการอันตงควบคุมเหลียวตงฮาโจและแคว้นเกาหลีเมื่อเทียบกับหลี่ชุนซวี่และหวังโซอี้ก็ไม่ได้ไปกว่ากันเลยกู้ถงก็ยกย่องหลี่ว่าเหนียนอย่างเหมาะสม ฮ่าฮ่าขอให้ความร่วมมือของพวกเราเป็นไปด้วยดีหลี่ว่าเหนียนยกถ้วยชาขึ้นความร่วมมือราบรื่นกู้ถงเข้าใจความหมายของคำว่าความร่วมมือแต่รู้สึกว่าคำนี้ใหม่มากสู้ซ่าเมื่อครู่ยังเป็นทิวทัศน์ที่งดงามด้วยท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยเมฆสีรุ้งพริบตาก็กลายเป็นฝนที่เทลงมาอย่างหนักเม็ดฝนขนาดใหญ่ตกลงบนท้องเรือดังเปาะแปะไม่หยุดและอุณหภูมิก็เริ่มลดลงตอนนี้ยังเป็นช่วงเดือน3เดือน4อากาศทางตอนเหนือค่อนข้างเย็นสบายหากเจอทั้งลมทั้งฝนก็จะรู้สึกได้ถึงความหนาวเย็นอย่างชัดเจนหลี่หลีฮาและกู้ถงไม่ได้ฝึกยุทธตอนนี้ต่างก็ตัวสั่นโดยไม่รู้ตัวปิดหน้าต่างแล้วก่อเตาไฟเถอะในตอนนี้สาวใช้ของกู้ถงได้ยกเตาไฟมาแล้วใต้เท้าช่างเอาใจใส่ดีจริงๆโชคดีที่ลมไม่แรงมิฉะนั้นคืนนี้คงแย่แน่หลี่ว่านเหนียนพูดจบลมทะเลก็พัดหน้าต่างที่ยังไม่ได้ปิดสนิทเปิดออกน้ำฝนสาดเข้ามาตามหน้าต่างตกกระทบใบหน้าให้ความรู้สึกเย็นเยือกทุกคนมองไปที่หลี่ว่านเหนียนทำให้หลี่ว่านเหนียนรู้สึกอายเล็กน้อยเขารู้ว่าเรือไม้ไม่เหมือนเรือบรรทุกเครื่องบินในชาติก่อนหากลมฝนแรงเกินไปก็อาจจะพังหรือล่มได้จริงๆไม่นานเรือก็เริ่มสั่นสะเทือนใต้เท้าคนอธิษฐานอย่างจริงใจอย่าให้เกิดเรื่องแม้กัปตันจะมีประสบการณ์สูงแต่เมื่อเผชิญกับภัยธรรมชาติที่ร้ายแรงคนเราก็ยังอ่อนแอมากกู้ถงกล่าวเช่นนี้หลี่ว่าเหนียนก็พยักหน้าเป็นอย่างที่ว่าได้ยินมาว่าตระกูลกู้เคยคิดจะสร้างเรือเหล็กเคยคิดเช่นนั้นอยู่ความคิดของตระกูลกู้ช่างล้ำสมัยคนทั่วไปคิดไม่ถึงใช่คนทั่วไปคิดว่าเหล็กหนักกว่าไม้จะลอยอยู่ในทะเลได้อย่างไรแต่ถ้าเหล็กหนึ่งชั่งไม้หนึ่งชั่งและปุยนุ่นหนึ่งชั่งอย่างไหนจะหนักกว่ากันคำเปรียบเทียบที่กู้ถงพูดนี้ทำให้หลี่ว่านเหนียนนอตบขาชื่นชมไม่ได้เขารู้แน่นอนว่าทั้งสามอย่างนี้หนักเท่ากันแต่ปัญหาคือคนส่วนใหญ่ในโลกนี้เมื่อได้ยินชื่อของสามสิ่งนี้ก็จะคิดว่าเหล็กหนักที่สุดไม้รองลงมาคุณหนูกู้มองทะลุถึงแก่นแท้ของสิ่งต่างๆแล้วเรือเหล็กเมื่อเทียบกับเรือไม้แล้วแข็งแกร่งกว่าจริงๆและก็มั่นคงกว่าด้วยและหากเจอการรบทางทะเลหรือทางน้ำจริงๆใช้เรือชนกันโดยตรงเรือไม้ต้านทานไม่ไหวแน่นอนแต่เรือเหล็กก็มีข้อเสียคือเป็นสนิมง่ายแน่นอนว่าอีกหนึ่งปัญหาทางเทคนิคคือจะนำแผ่นเหล็กที่แตกต่างกันมาประกอบเข้าด้วยกันได้อย่างไรโดยไม่ให้มีรอยแยกมากเกินไปว่าเหนียนพูดจบกู้ถงก็ประหลาดใจอย่างยิ่งกับความรู้เรื่องเรือเหล็กของหลี่ว่าเหนียนใต้เท้าเคยศึกษาเรื่องนี้เป็นพิเศษมาก่อนหรือก็พอรู้มาบ้างใต้เท้ากล่าวถูกต้องจุดที่ยากที่สุดคือปัญหาสนิมและรอยต่อปัญหาสนิมพวกเราตั้งใจจะใช้กิ่งของต้นรักมาทำเป็นฟิล์มน้ำมันป้องกันบนเรือเหล็กส่วนปัญหารอยต่อนั้นยากจริงๆวิธีที่ทำอยู่ในปัจจุบันคือใช้เหล็กที่หลอมเป็นของเหลวมาเติมเต็มรอยแยกแต่ในกระบวนการจะเสียเวลามากเกินไปเพราะการหลอมเหล็กให้นิ่มแล้วหลอมเหลวนั้นมีความยากลำบากมากกู้ถงพูดจบหลี่ว่าเหนียนก็รู้ดีว่าตระกูลกู้เจอปัญหาทางเทคนิคอะไรที่จริงแล้วการใช้ถ่านหินสีดำนั้นในการหลอมเหล็กจะง่ายกว่าแต่เรือเหล็กที่มีขนาดเท่ากันจะหนักกว่าพวกท่านไม่สามารถตีเหล็กชิ้นเล็กๆออกมาแล้วนำมาต่อกันเป็นชิ้นใหญ่ได้ทุกครั้งพวกท่านต้องใช้เหล็กทำค้อนทุบขนาดใหญ่ก่อนแต่ค้อนทุบนี้ต้องหนักมากแน่นอนดังนั้นพวกท่านต้องออกแบบล้อเลื่อนที่ช่วยให้คนไม่กี่คนสามารถยกค้อนทุบขึ้นมาทุบได้อย่างง่ายดายหลี่ว่านเหนียนพูดจบสมองของกู้ถงก็เหมือนระเบิดออกนางเหมือนจะเข้าใจกุญแจสำคัญในเรื่องนี้แล้วใต้เท้าท่านสามารถอธิบายกระบวนการทั้งหมดด้วยตัวอักษรและภาพวาดได้หรือไม่กู้ถงรู้ว่าสิ่งที่หลี่ว่านเหนียนพูดมานี้มีค่ามากกว่าทองคำแสนตำลึงเชิญพู่กันหมึกกระดาษและที่ฝนหมึกรับใช้ได้เลยไม่นานสาวใช้ ก็นำพู่กันหมึกกระดาษและที่ฝนหมึกมาให้หลี่ว่านเหนียนก็เขียนสิ่งที่เขารู้เกี่ยวกับการหลอมเหล็กกล้าและปัญหาบางประการในการสร้างเรือเหล็กลงไปใช้เวลาประมาณครึ่งตัวยามในที่สุดก็เขียนเสร็จกู้ถงนำสิ่งเหล่านี้มาอ่านอย่างละเอียดรู้สึกเหมือนได้เปิดโลกนางตื่นเต้นจนกล่าวขอบคุณท่านหลี่สิ่งเหล่านี้พวกเราจะตีเป็นมูลค่า1 ล้านตำลึงเงินในอนาคตหากใต้เท้าต้องการสิ่งใดก็ให้หักออกจากยอดนี้ได้เลยคุยกันง่ายๆหลี่ว่าเหนียนก็ดีใจเช่นกันกู้ถงผู้หญิงคนนี้ยังรู้จักกฎเกณฑ์อยู่บ้างไม่ได้เอาความรู้ของเขาไปฟรีๆแม้ว่าสิ่งที่เขารู้เหล่านี้ในชาติก่อนจะไม่มีค่าเลยแต่ในยุคนี้ถือว่าล้ำหน้าไปกว่าพันปีเป็นวัฒนธรรมที่ก้าวหน้าที่ควรค่าแก่การศึกษาของโลกใบนี้เขาแทบจะมั่นใจได้เลยว่ากระบวนการและเครื่องจักรที่เขามอบให้ตระกูลกู้นั้นเพียงพอที่จะผลักดันให้อารยธรรมของมนุษย์เข้าสู่ยุคสมัยใหม่เร็วขึ้น 200-300 ปีบางทีราชวงศ์หมิงอาจจะเป็นราชวงศ์ศักดินาสุดท้ายแน่นอนว่าอาจจะไม่มีราชวงศ์ซ่งและหยวนปรากฏขึ้นมาด้วยซ้ำเมื่อไม่มีซ่งและหยวนก็ไม่มีราชวงศ์หมิงพอคิดถึงตรงนี้อารมณ์ของหลี่ว่าเหนียนก็พลันหดหู่ลงใต้เท้าคิดว่าราคานี้ต่ำเกินไปหรือพวกเราให้ถึง2 ล้านได้นะกู้ถงพูดจบหลี่ว่าเหนียนก็ตกตะลึงถึงได้สติกลับมาดีเลยแค่เหม่อไปครู่เดียวก็ได้เงินล้านตำลึงมาฟรีๆกำไรจริงๆใต้เท้าข้าขอคัดลอกไว้หลายฉบับเผื่อสูญหายกู้ถงรีบร้อนไปที่ชั้น2ส่วนหลี่ว่าเหนียนและคนอื่นๆก็เตรียมทานอาหารเย็นที่ชั้น3หลังจากทานอาหารเย็นเสร็จฝนก็เกือบจะหยุดตกแล้วแต่เรือก็ยังไม่หยุดสั่นเช้าตรู่วันที่3กู้ถงก็มีขอบตาดำคล้ำเช่นเคยครึ่งคืนแรกคัดลอกตัวอักษรก็ยังพอไหวครึ่งคืนหลังง่วงจริงๆแต่เสียงดังจากชั้นบนสนั่นหวั่นไหวทำให้นางนอนไม่หลับคุณหนูกู้เมื่อคืนยังนอนไม่ดีอีกหรือหลี่ว่าเหนียนที่ชั้น3เห็นกู้ถงที่ชั้น2เขารู้แน่นอนว่าทำไมนางถึงนอนไม่หลับแต่นี่โทษเขาไม่ได้แต่บอกว่าฉนวนกันเสียงของเรือลำนี้ไม่ดีจริงๆไม่คิดว่าท่านหลี่จะยังมีพลังงานล้นเหลือขนาดนี้หลังจากกรำศึกมาหลายคืนยังสามารถตื่นเช้ามาดื่มชาได้อีกกู้ถงนอนไม่หลับทั้งคืนจำใจต้องตื่นมาดื่มชาแต่เช้าส่วนหลี่ว่าเหนียนก็พอๆกันเพราะเมื่อคืนเขาดูจะยุ่งกว่า ฮ่าฮ่านอนเร็วตื่นเร็วสุขภาพดีคุณหนูกู้ก็ต้องเรียนรู้จากข้าบ้างนะหลี่ว่าเหนียนพูดแบบนี้ก็ออกจะหน้าด้านไปหน่อยนอนไม่หลับหรือนั่นแสดงว่ายังเหนื่อยไม่พอหลี่ว่าเหนียนพูดจบกู้ทงก็รู้สึกว่าคุยต่อไม่ไหวแล้วแต่การคุยแบบนี้ก็น่าตื่นเต้นดีแต่ในสายตาของหลี่ว่าเหนียนนี่มันแค่เริ่มต้นข้าจะกินข้าวเช้าแล้วกู้ถงพูดต่อไม่ไหวได้แต่ขอตัวแต่หลี่ว่าเหนียนก็เรียกนางไว้ตอนเย็นมาดื่มเหล้าที่ชั้น3เรามาเล่นเกมเล็กๆกันหลี่ว่าเหนียนนึกถึงการลงโทษด้วยการเป่ายิงฉุบแพ้ก็ถอดเสื้อผ้าแม้จะดูไร้สาระไปหน่อยแต่บนทะเลมันน่าเบื่อเกินไปหาอะไรสนุกสนุกทำก็ไม่เลวและไม่ต้องกังวลว่าจะถูกทหารคนอื่นพบเห็นมิฉะนั้นจะถูกมองว่าแม่ทัพอย่างเขาหมกมุ่นในกามารมณ์ได้กู้ถงก็ไม่กล้าปฏิเสธเพราะอยู่แค่ชั้นบนชั้นล่างและผลประโยชน์ของทั้งสองฝ่ายตอนนี้ก็สอดคล้องกันอย่างมากพอถึงตอนเย็นกู้ถงก็ขึ้นมาบนชั้น3ส่วนหลี่ว่าเหนียนก็นำสุราชั้นดีออกมามากมายจริงแล้วสุรานี้ก็เป็นของตระกูลกู้ที่เก็บไว้บนเรือมีสุราชั้นดีต่างๆเช่นไวน์จากซีวิสุราธัญพืชจากจงหยวนและสุรานมม้าจากทุ่งหญ้าเขาจะดื่มผสมกันแบบนี้ถึงจะมองง่ายไม่ทราบว่าคืนนี้ท่านหลี่จะเล่นเกมอะไรกู้ถงถามอย่างสงสัยหลี่ลีฮาตอบแทนหลี่ว่าเหนียนโดยตรงเป่ายิงฉุบแพ้ก็ดื่มเหล้าดีเกมนี้กู้ถงก็คุ้นเคยดีแม้ปกติจะเป็นคุณหนูในห้องหอแต่เวลาผู้หญิงรวมตัวกันก็จะทำแบบนี้นี่เป็นครั้งแรกที่เป่ายิงฉุบดื่มเหล้ากับผู้ชายจากนั้นทั้งสองฝ่ายก็เริ่มเป่ายิงฉุบมีแพ้มีชนะหลังจากดื่มไป3รอบหลี่ว่าเหนียนก็เห็นว่ากู้ถงเริ่มเมาแล้วเพราะเป็นผู้หญิงธรรมดา ข้ออ่อนเป็นธรรมดาหลี่ว่าเหนียนส่งสายตาให้หลี่หลีฮานางก็เข้าใจทันทีและพูดว่าคุณหนูกู้เรามาเพิ่มเดิมพันกันหน่อยท่านกล้าเล่นไหมหลี่หลีฮาพูดจบถงก็เป็นคนไม่ยอมแพ้อยู่แล้วจึงพูดว่าเล่นก็เล่นสิใครกลัวใครดีตอนนี้ถ้าแพ้ไม่เพียงแต่ต้องดื่มเหล้ายังต้องถอดเสื้อผ้าหนึ่งชิ้นด้วยคุณหนูกล้าไหมถ้าไม่กล้าเราก็พอแค่นี้มีอะไรจะไม่กล้ากู้ถงพูดออกไปแต่ก็รู้ตัวทันทีว่าไม่ดีแต่พูดออกไปแล้วก็ไม่ดีที่จะถอนคำพูดและที่จริงแล้วในการเป่ายิงฉุบก่อนหน้านี้นางชนะมากกว่าแพ้เพียงแต่ตนเองข้ออ่อนเท่านั้นเองดีงั้นเริ่มเลยหลี่ว่าเหนียนมองหลี่หลีฮาแวบหนึ่งรู้สึกจริงๆว่าผู้หญิงคนนี้ให้คุณค่าทางอารมณ์ได้เต็มที่และเชื่อฟังมากจากนั้นพวกเขาก็เริ่มเล่นเกมแม้ว่ากู้ถงจะเป่ายิงฉุบเก่งแต่ก็มีโอกาสแพ้ ในที่สุดก็ถูกถอดจนเหลือแค่เอี้ยมเท่านั้นหุ่นของนางไม่ต้องพูดถึงเลยเอี้ยมสีแดงนั่นก็ดูจะกับไปหน่อยทุกครั้งที่เป่ายิงฉุบก็จะสะบัดไปตามลมและกู้ถงก็ยังไม่รู้ตัวจนกระทั่งสุดท้ายกู้ถงทนไม่ไหวล้มลงกับพื้นหลี่ว่าเหนียนก็ไม่ได้ฉวยโอกาสเพียงแต่ถือโอกาสดูว่ากู้ถง1ใน8หญิงงามแห่งลั่วหยางนั้นสมคำร่ำลือหรือไม่ตอนนี้ดูแล้วมีของดีจริงๆจากนั้นก็สวมเสื้อผ้าให้กู้ถงเรียบร้อยแล้วก็พาไปพักที่ห้องเล็กๆบนชั้น3ส่วนหลี่ว่าเหนียนก็ใช้การชกมวยอยู่ข้างๆเพื่อให้เลือดลมเดือดพล่านขับแอลกอฮอล์ออกมาที่จริงแล้วเหล้าแค่นี้ไม่เท่าไหร่ถ้าเป็นเหล้าขาวรสเข้มข้นที่ดื่มในชาติก่อนนั่นถึงจะสะใจชกมวยเสร็จว่าเหนียนก็รู้สึกเหนื่อยบ้างเพราะ2คืนนี้ไม่ได้พักผ่อนดีๆเลยแม้จะไม่ใช่การต่อสู้ที่เลือดตกยางออกแต่การต่อสู้แบบนี้ก็สิ้นเปลืองพลังชีวิตอย่างมากแม้เขาจะแข็งแกร่งเพียงใดคืนนี้ก็ต้องพักรบชั่วคราว1คืน